What, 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 what?
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
นะคะ นักคิดนักจิตวิทยาในกลุ่มพฤติกรรมนิยม จะมองธรรมชาติของมนุษย์ ในลักษณะเป็นกลางก็คือไม่ดีแล้วก็ไม่เลว นะคะ การกระทำต่างๆ เกิดจากอิทธิพลสิ่งแวดล้อมภายนอก พฤติกรรมของมนุษย์นี่จะเกิดจาก การตอบสนองของสิ่งเร้า ก็คือการเรียนรู้เกิดจากการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้าแล้วก็การตอบสนอง กลุ่มพฤติกรรมนิยมนี่จะให้ความสำคัญกับพฤติกรรมมาก เพราะ พฤติกรรมเป็นสิ่งที่สังเกตได้แล้วก็สามารถวัดทดสอบได้ด้วยนะคะ สำหรับต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูทฤษฎีการเชื่อมโยงของธอร์นไดค์ก่อนนะคะ ค่ะสำหรับทฤษฎีของธอร์นไดค์นะคะ เขาจะเน้นความสัมพันธ์การเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนองนะคะ โดยที่การตอบสนองนี่จะออกมาจะออกมาเป็นรูปแบบต่างๆ หลายรูปแบบ จนกว่าจะพบรูปแบบที่ดีที่สุดนะคะ หรือเหมาะสมที่สุดนะคะ เราเรียกการตอบสนองเช่นนี้ว่าการลองผิดลองถูกนะคะ นั่นก็คือ การเลือกตอบสนองของผู้เรียนรู้นะคะจะกระทำด้วยตนเอง ไม่ว่าผู้ใดจะกำหนด หรือชี้ช่องทางในการปฏิบัติให้ และเมื่อเกิดการเรียนรู้ขึ้นแล้วนะคะ การตอบสนองหลายรูปแบบ จะหายไปนะคะ จะเหลือเพียงการตอบสนอง รูปแบบเดียวที่เหมาะสมที่สุดนะคะ และ จะพยายาม ทำให้การตอบสนองเช่นนั้น เชื่อมโยงกับ สิ่งเร้านะคะ ที่ต้องการให้เรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เรามาดูกฎแห่งการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีหนึ่งกฎแห่งความพร้อมนะคะ ก็คือ การเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ดี ถ้าผู้เรียน มีความพร้อมทั้งร่างกายและก็จิตใจนะคะ สอง กฎแห่งการฝึกหัดนะคะ การฝึกหัดหรือการทำบ่อยๆ ด้วยความเข้าใจนะคะ ก็จะทำให้เป็นการเรียนรู้ที่ถาวรนะคะ ถ้าไม่ได้ทำบ่อยๆ ซ้ำๆนะคะ การเรียนรู้ก็ก็จะไม่คงทนถาวรนะคะ และในที่สุดเราก็จะลืมค่ะ ค่ะสำหรับสามนะคะ กฎแห่งการใช้นะคะ ก็คือการเรียนรู้เกิดจากการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้า แล้วก็การตอบสนอง ความมั่นคงของผู้เรียนจะเกิดขึ้น หากได้มีการนำไปใช้บ่อยๆนะคะ ก็คือ หากไม่มีการนำไปใช้บ่อย อาจมีการลืมเกิดขึ้นได้นะคะ ค่ะสำหรับสี่นะคะกฎแห่งความพึงพอใจนะคะ เมื่อบุคคลได้รับความพึงพอใจ ย่อมอยากจะเรียนรู้ต่อไป แต่เมื่อได้รับความไม่พึงพอใจนะคะ ก็จะไม่อยากเรียนรู้ ดังนั้น การได้รับผลที่พึงพอใจนะคะ จึงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สำคัญนะคะ ในการเรียนรู้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ทฤษฎีที่สองก็คือทฤษฎีการวางเงื่อนไขนะคะ จะประกอบไปด้วยทฤษฎีย่อยๆสี่ทฤษฎีดังนี้นะคะหนึ่งก็คือทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบอัตโนมัติของพาฟลอฟนะคะ จะเน้นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขวางเงื่อนไขนะคะ สรุปตามทฤษฎีนี้ได้ว่าการเรียนรู้ของสิ่งมีชีวิตเกิดจากการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขนั่นเองนะคะสองก็คือทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบอัตโนมัติของวัตสันนะคะ วัตสันได้สรุปแนวคิดตามทฤษฎีนี้ได้ว่าการเรียนรู้จะคงทนถาวรถ้ามีการให้สิ่งเร้าที่สัมพันธ์นั้นควบคู่กันไปอย่างสม่ำเสมอนะคะสามก็คือทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบต่อเนื่องของกัตที่นะคะ เน้นหลักการจูงใจ สรุปแนวคิดนี้ได้ว่าการเรียนรู้เมื่อเกิดขึ้นแล้วแม้เพียงครั้งเดียว ก็นับว่าได้เรียนรู้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำซ้ำอีกนะคะสี่ก็คือทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบ operant ของสกินเนอร์นะคะ จะเน้นการเสริมแรงหรือการให้รางวัลนะคะ สรุปแนวคิดตามทฤษฎีนี้ได้ว่าการกระทำใดๆ ถ้าได้รับการเสริมแรงนะคะ จะมีแนวโน้มที่เกิดขึ้นอีก การเสริมการเสริมแรงที่แปรเปลี่ยน จะทำให้การตอบสนองที่คงทนมากกว่าการเสริมแรงที่ตายตัวนะคะสำหรับการจัดการเรียนการสอนตามทฤษฎีนี้นะคะ จึงเน้นที่การเสนอสิ่งเร้าในการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง มีการเสริมแรง หรือว่าการให้รางวัล เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความพึงพอใจที่จะเรียนรู้ต่อไปนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ ทฤษฎีที่สาม ทฤษฎีการเรียนรู้ของฮันนะคะ มีความเชื่อว่าถ้าร่างกายเหนื่อยล้าการเรียนรู้จะลดลงนะคะ การตอบสนองต่อการเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ดีที่สุดเมื่อได้รับแรงเสริม หรือว่า ในการเสริมแรงในเวลาที่ใกล้บรรลุเป้าหมายนะคะสำหรับหลักการในการจัดการเรียนการสอนตามทฤษฎีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับเป้าหมายนะคะ หลักการจัดการเรียนการสอนตามทฤษฎีนี้นะคะ ทฤษฎีนี้ จะคำนึงถึงความพร้อมนะคะ ความสามารถเวลาที่ผู้เรียนจะเรียนได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็การจัดการเรียนการสอนนี่ ควรให้เลือก ควรมีตัวเลือกที่หลากหลายนะคะ เพื่อตอบสนองระดับความสามารถของผู้เรียนค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาฟังสรุปกันเลยนะคะสำหรับทฤษฎีการเรียนรู้ในกลุ่มของพฤติกรรมนิยมนะคะ
ค่ะ ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มพฤติกรรมนิยมนะคะ ก็คือธรรมชาติของมนุษย์นี่นะคะ จะมีลักษณะที่เป็นกลางนะคะ ก็คือไม่ดีแล้วก็ไม่เลวนะคะ การกระทำของมนุษย์นะคะ จะเกิดจากอิทธิพลสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะ และยังไงต่อคะคุณต่ายคะ
ค่ะสำหรับพฤติกรรมของมนุษย์นะคะ จะเกิดการตอบสนองต่อสิ่งเร้า แล้วก็การเรียนรู้จะเกิดจากการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้าและการตอบสนองนะคะ กลุ่มพฤติกรรมนิยมนี้จะให้ความสำคัญกับพฤติกรรมนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัด แล้วก็สามารถวัดและก็ทดสอบได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ กลุ่มพฤติกรรมนิยมนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสดีๆ คงได้พบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ